ออกกำลังกายทั้งทีออกดีๆได้ยังไง สวัสดีครับพวกเราโอ้ไม่ได้ <laughs> สวัสดีครับพวกเราดุมดุม Channel
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันฮะแต่ว่าถ้าจะออกกำลังกายแบบธรรมดาเนี่ย มันก็จะดูธรรมดาเกินไป วันนี้เราจะมาออกกำลังกายแบบ มีคำท้า
ยังไงบ้างคะ
เราจะมีเกมด้วยกัน3เกมนะฮะ
ว่าไป
ใครแพ้เนี่ย จะถูกลงโทษด้วยการวิ่งรอบสนามนี่ด้านหลังของเรา
สนามนี่กี่รอบหนึ่งรอบครึ่งรอบ
1เกมต่อ2รอบสนามเดี๋ยวกติกาจะเป็นยังไงมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ไปเลยค่ะ
ไป
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่ง3เกมด้วยกันนะคะ
โดยกติกาก็คือ คนที่แพ้เนี่ย ในแต่ละเกมจะต้องวิ่งรอบสนามที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
นี่
2รอบต่อ1เกม
โอเคเราหญิงแกร่งเราสู้ได้อยู่แล้ว
ยังไงวันนี้ผมก็ต้องชนะอยู่ดีดูจากร่างกายอันบึกบึนนี่
ชี้ อย่ามาพูดอย่ามาพูดเราหญิงแกร่งเราไม่แพ้ใครอยู่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงมาดูกันในเกมแรกเลย
ไปค่ะ
เกมที่1ชื่อเกมว่าหลวงปู่เข็มเคยได้ยินไหมครับหลวงปู่เข็มเดินลุยกองไฟยาว8เมตรของเรา กินปลาเส้นยาว8เมตรเหมือนกัน เป็นยังไงไปลุยกันเลย
อันดับแรกมาดูกันก่อนว่าใครจะได้เริ่มก่อน ใครจะเป็นคนแพ้คนแรก มา
เริ่ม
อ้าว
มันมีตะปูด้วยวะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ คนแพ้มันเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นแข่งแล้วค่ะ
รู้จักไหมว่าเริ่มก่อนได้เปรียบเนี่ย ปลาเส้นยาว8เมตร
เริ่มค่ะ
วันนี้จะได้กล้ามเนื้อหน้านะครับ
บริหารกล้ามเนื้อ ไป ไหนโชว์รูจมูกสิ สู้เขาไหมสู้เขาไหม เอา ไปไหน ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
กล้ามคนเรียงเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว ตอนนี้เป็นเวลา1 นาที44 วินาที 45การเริ่มต้นของคนแพ้
ชีวิตทำไมต้องลำบากอะไรขนาดนี้ด้วย มาแล้ว
เดี๋ยวหญิงแกร่งอย่างเราจะมาโชว์กินให้ดู
มา เริ่ม ได้
สายกินอย่างเราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
23 วินาทีชนะใสๆนะ
เหนื่อย
49 วิ 50 วิแล้วผมชนะชัวร์ สังเกตนะฮะกล้ามเริ่มขึ้นบริเวณกราม
กดน้ำหน่อย สู้ๆค่ะก็หมดแล้ว
อ้าว
น่าค่ะ
ได้แล้ว 2 นาทีผ่านไป
หมดแล้ว
2 นาที 1 วินาที
เกมแรกก็จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไป คนแพ้ต้องไปโดนลงโทษเลย
ธรรมดาผมอยากออกกำลังกายอยู่แล้วอะ ไปวิ่ง
ไป อย่าช้าอย่าช้าเร็วกว่านั้น ค่ะ
สองรอบจิ๊บ แค่นี้จะเป็นเหนื่อยอะไร เกมที่2ขยุบขยิบ หยิบโอริโอกติกามีว่า วางโอริโอบนหน้าผาก แล้วขยับเข้ากล้ามเนื้อหน้านะกล้ามเนื้อหน้างับงับ ให้เข้าปากใครไวที่สุดคนนั้นชนะไป ไปดูกัน เกมที่2ผมไม่แพ้แน่นอน ขยุบขยิบกริบโอริโอ พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่ม
กล้ามเนื้อหน้าจะแข็งแรงอะ เกมนี้
ท่าเขาสะก่อน ดูท่าเขาสะก่อน เฮีย
เออมีเราก็ชนะสายใส ผู้ท้าชิงคนที่2 Ladies and Gentlemen
Go ไปค่ะ นี่ กี่นาทีแล้ว เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เอา โกงอะ อะไรอะ โกงแบบนี้ก็ได้เหรอ
กองที่ไหน คนแพ้ไปโดนลงโทษตามระเบียบนะจ๊ะ แพ้แล้วห้ามอู้
อย่าให้รู้นะว่ามีคนโกง
ไป เป็นไงบ้างคะคนแพ้
ยังไหว ยังไหวอีกเยอะ เกมต่อไปผมจะไม่แพ้แน่นอน เกมนี้มีชื่อว่า Balancing เราจะวางแก้วน้ำบนหัวนะ เราทำการทรงตัว แล้วก็เดินไปบน บันไดนี้ ใครถึงด้านบนก่อน คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ เกมนี้ผมไม่พลาดแน่นอน
ไปค่ะ เริ่ม ไป แพ้ห้ามอู้ ว้าย ก็ยังตกอยู่ดี
ยังจะถึงแล้ว ยอมหรอกลงทุนเล่นสงกรานต์ขนาดนี้ละ ถึงแล้ว คนแพ้เตรียมตัว
คนแพ้อะไรเนี่ย แล้วของหญิงแต่งอย่างเราแล้วค่ะผู้ไม่เคยแพ้ใครไป
คนที่แพ้เตรียมตัว3 4 ไป เอาโอ้ ถึงแล้ว
เย้ชนะใสๆค่ะ หญิงแกร่งอย่างเรา ที่หนึ่งอยู่แล้ว ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าแต่เราเป็นช้างแมมมอสค่ะเย้
ผมเห็นคุณมีความสุขผมก็ดีใจ ไปก็ได้
ไปค่ะไปคนแพ้ ตั้งใจเดินตั้งใจเดินก่อนนั้น
มันฉุนเฉียว
เราจะเดินมาตรงนี้รอบที่3กันนะคะ เรามา
ของแค่นี้ของแค่นี้ ของแค่นี้สู้
ให้กำลังใจคนแพ้กันดีกว่า ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถามใหม่ครับ
ช้างเท้าหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
10 ปีแก้แค้น ก็ยังไม่สาย ไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยวเราพาคนแพ้มาเลี้ยงปลอบใจกันนะคะ
ก็ได้วะ